สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะทำยำมะม่วงเบากับปลาจิ้งจั้งค่ะ ไปดูส่วนผสมก่อนค่ะ มีมะม่วงเบานะคะ ปลาจิ้งจั้งทอดกรอบ ขนมถั่วตัด หอมแดงซอย น้ำตาลทราย พริกป่น พริกขี้หนู แล้วก็น้ำปลาค่ะ เอาน้ำใส่กะละมังนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อที่จะล้างยางของมะม่วงเบานะคะ นำมะม่วงไปปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่ง ล้างยางออกหมดแล้วจะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกสักรอบค่ะ มะม่วงเบาก็สับมาเรียบร้อยแล้ว เหลือไว้ลูกนึงค่ะ เผื่อจะเปรี้ยวเกิน ถ้าเกิดว่ายังไม่เปรี้ยว ก็ค่อยสับใหม่ก็ได้ จะตำถั่วตัดให้ละเอียดค่ะ เราใส่ถั่วตัดลงไปด้วยเพิ่มความหอม แล้วก็ในถั่วตัดนี้จะมีความหวานมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่แล้ว เราก็จะลดการใส่น้ำตาลทรายลง ใส่ถั่วตัดนี้ทำให้มีความหอมความมันของถั่วด้วยนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ก็ใส่ถั่วตัดลงไปก่อน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่หอมแดงซอยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนู น้ำตาลยังไม่ใส่นะคะ ต้องชิมก่อน ถ้าเกิดความหวานยังไม่ได้ที่ก็ค่อยเติมน้ำตาลทรายลงไป ใส่มะม่วงเบาค่ะ เนื้อมะม่วงเบามีความชุ่มน้ำอยู่แล้วค่ะ จะเป็นตัวช่วยละลายส่วนผสมให้เข้ากัน เติมพริกป่นค่ะ ความเผ็ดกะเอานะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็คน เห็นไหมคะ ไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ คนไปคนมาน้ำตาลก็ละลายออกมาแล้วนะคะ เริ่มแฉะแฉะ เพราะว่ามะม่วงก็จะมีความแฉะอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยน้ำตาลละลายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะชิมก่อนว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือยัง รสชาติแค่นี้พอแล้ว ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ปลาจิ้งจั้งทอดกรอบไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเทใส่จานนะคะ เป็นยำที่มีกลิ่นหอมของขนมถั่วตัดเพิ่มความหอมมันให้กับยำอร่อยเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ